วันนี้เสนอตอน การแข่งขันตัดขนกับคุณกระรอก ในเช้าวันหนึ่งที่มีอากาศแจ่มใสในหมู่บ้านออนเซ็น คุณแมวร้านตัดผมซึ่งเป็นช่างตัดขนประจำหมู่บ้านที่ทุกคนให้ความไว้วางใจกำลังเตรียมร้านของเธอให้พร้อมสำหรับวันใหม่ แต่เช้านี้ไม่ใช่เช้าที่เหมือนวันธรรมดา เพราะเมื่อคุณแมวออกไปข้างนอก เธอได้ยินเสียงฮือฮาจากชาวบ้านที่ยืนอยู่ที่หน้าร้านของคุณกระรอกเจ้าของร้านอาหาร คุณแมวเดินเข้าไปใกล้และได้ยินว่าคุณกระรอกกำลังจะเปิดร้านตัดขนใหม่ ชาวบ้านต่างตกใจและสงสัยว่าคุณกระรอกซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะเชฟที่มีฝีมือจะเปิดร้านตัดขนทำไม และทำได้จริงหรือไม่ ร้านของฉันจะมีทรงขนที่ทันสมัยไม่เหมือนใคร และจะเป็นร้านที่ดีที่สุดในหมู่บ้าน คุณกระรอกประกาศด้วยความมั่นใจ แม้ว่าเขาจะไม่เคยตัดขนมาก่อน แต่เขาเชื่อว่าความสามารถในการสร้างสรรค์เมนูอาหาร จะช่วยให้เขาตัดขนได้เช่นกัน ข่าวนี้ทำให้คุณแมวรู้สึกกดดันเล็กน้อย เธอตัดขนให้ชาวบ้านมานานหลายปี และได้รับความไว้วางใจเสมอ แต่การที่คุณกระรอกซึ่งไม่มีประสบการณ์กลับเข้ามาเปิดร้านคู่แข่ง ทำให้เธอเริ่มสงสัยว่าเธอจะยังเป็นที่หนึ่งได้หรือไม่ ในที่สุดคุณกระรอกก็ท้าให้คุณแมวแข่งขันตัดขน เรามาแข่งกันดีไหม คุณกระรอกกล่าวด้วยรอยยิ้ม ใครตัดขนได้สวยที่สุดจะได้ชื่อว่าเป็นช่างตัดขนที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน หลังจากได้รับคำท้าคุณแมวกลับมาที่ร้านของเธอด้วยความกังวล เธอรู้ว่าตัวเองมีความสามารถในการตัดขนอยู่แล้ว แต่เธอก็รู้ดีว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ง่าย เพราะคุณกระรอกเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมากในด้านอาหาร การแข่งขันครั้งนี้จึงไม่ได้เกี่ยวกับเพียงแค่การตัดขนอย่างเดียว แต่มันเป็นการพิสูจน์ความคิดสร้างสรรค์และฝีมือด้วย คุณแมวจึงตัดสินใจซ้อมและเตรียมตัวให้ดี เธอเริ่มจากการจัดเรียงกรรไกรและอุปกรณ์ต่างๆอย่างเรียบร้อย และฝึกเทคนิคการตัดขนให้รวดเร็วและแม่นยำ เธอพูดกับตัวเองว่า ฉันต้องทำให้ดีที่สุด แต่ไม่ใช่เพราะต้องการชนะการแข่งขัน แต่เพราะฉันรักงานนี้และอยากทำให้ชาวบ้านมีความสุข ขณะเดียวกัน คุณกระรอกก็ยุ่งอยู่กับการเตรียมอุปกรณ์ของเขา เขาคิดค้นเครื่องมือตัดขนใหม่ที่สามารถทำงานได้รวดเร็วและมีสไตล์ทันสมัย คุณกระรอกไม่ได้กังวลเลย เขามีความมั่นใจในความคิดสร้างสรรค์ของตัวเองและเชื่อมั่นว่าจะทำให้เขาเป็นผู้ชนะ ชาวบ้านต่างตื่นเต้นกับการแข่งขันครั้งนี้ หลายคนแอบสงสัยว่าคุณกระรอกจะทำได้ดีแค่ไหน เพราะเขาไม่เคยตัดขนมาก่อน แต่ก็มีคนที่คิดว่าเขาอาจจะมีสิ่งใหม่ๆที่น่าประทับใจ วันแข่งขันมาถึงแล้ว ลานกลางหมู่บ้านออนเซ็นเต็มไปด้วยชาวบ้านที่มาร่วมกันดูการแข่งขันครั้งนี้ คุณหมาตำรวจซึ่งเป็นคนตรงไปตรงมาและยุติธรรม รับหน้าที่เป็นกรรมการเพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันจะเป็นธรรม ขณะที่คุณนกนักเดินทางซึ่งเป็นนักประกาศเสียงใสคอยบรรยายให้ชาวบ้านทุกคนฟัง การแข่งขันจะเริ่มแล้วนะคะทุกท่าน คุณนกนักเดินทางประกาศเสียงดัง กติกาคือ ทั้งสองคนจะต้องตัดขนให้ลูกค้าคนละสามตัว ในเวลาไม่เกินหนึ่งชั่วโมง ลูกค้าทั้งสามจะต้องพอใจในทรงขน และกรรมการจะตัดสินจากความสวยงามความเรียบร้อยและความคิดสร้างสรรค์ ลูกค้าคนแรกคือ คุณแกะร้านน้ำผลไม้ ผู้ที่มีขนหนาและหยิกเป็นพิเศษ คุณแมวเริ่มต้นอย่างรวดเร็ว เธอใช้กรรไกรของเธอตัดขนของคุณแกะอย่างเป็นขั้นตอน แม่นยำและนุ่มนวล คุณแมวมีเทคนิคที่ไม่เพียงแต่ทำให้ขนสวยงาม แต่ยังสบายตัวสำหรับคุณแกะด้วย ขณะเดียวกัน คุณกระรอกกำลังพยายามตัดขนอย่างรวดเร็ว แต่เขาพบปัญหาทันที ขนของคุณแกะหนาและหยิกจนกรรไกรที่เขาประดิษฐ์ขึ้นมาติดขัด เขาต้องคอยหยุดและปรับอุปกรณ์บ่อยครั้ง ซึ่งทำให้การตัดขนล่าช้า ไม่เป็นไร ฉันจะแก้ไขเองได้ คุณกระรอกคิดในใจ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิด การแข่งขันดำเนินมาถึงลูกค้าคนที่สอง คุณหมาตำรวจ ลูกค้าที่ชอบให้ตัดขนให้ดูเท่และเรียบร้อยที่สุด คุณหมาตำรวจเป็นลูกค้าที่มักจะมาที่ร้านของคุณแมวประจำ ดังนั้นคุณแมวรู้จักขนของเขาและความต้องการของเขาดีมาก เธอทำงานได้อย่างรวดเร็วและคล่องแคล่ว ขนของคุณหมาตำรวจเรียบร้อยเป็นระเบียบตามสไตล์ที่เขาชอบ ในขณะที่คุณกระรอกยังคงพบปัญหากับอุปกรณ์ของเขา ขนของคุณหมาตำรวจที่เรียบและแข็งทำให้กรรไกรที่เขาใช้ไม่ได้ผลดี เขาพยายามดัดแปลงอุปกรณ์ไปเรื่อยๆ แต่ผลลัพธ์กลับออกมาไม่เรียบร้อยอย่างที่ควร เวลาค่อยๆหมดลง คุณกระรอกเริ่มรู้สึกกดดันอย่างหนัก ความมั่นใจที่เคยมีก็เริ่มสั่นคลอน เขาต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าการตัดขนไม่ง่ายเหมือนกับการทำอาหาร ความละเอียดและความชำนาญในการใช้อุปกรณ์ต่างๆนั้นยากกว่าที่เขาคิด คุณแมวที่เห็นคุณกระรอกเริ่มสับสนและมีปัญหา แม้จะอยู่ในการแข่งขัน แต่เธอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเห็นใจ เธอเองก็เคยผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากในการเริ่มต้นอาชีพนี้ ถ้าเป็นฉันตอนแรก ฉันก็คงเครียดเหมือนกัน คุณแมวคิดในใจ เมื่อมาถึงลูกค้าคนสุดท้าย คุณหมีช่างไม้ คุณกระรอกเริ่มรู้สึกหมดกำลังใจ แต่เขาตัดสินใจที่จะลองขอความช่วยเหลือจากคุณแมว คุณแมว ฉันรู้แล้วว่าการตัดขนยากกว่าที่ฉันคิดไว้มาก คุณช่วยแนะนำฉันได้ไหม คุณแมวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เพราะนี่คือการแข่งขัน แต่ในที่สุดเธอก็ยิ้มออกมา การแข่งขันนี้ไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะใคร แต่เป็นเรื่องของการทำให้ลูกค้าพอใจ และฉันยินดีที่จะช่วยเธอ คุณแมวสอนเทคนิคการจับกรรไกรและการเลือกมุมที่เหมาะสมในการตัดขน และช่วยแนะนำขั้นตอนที่ละเอียดในการตัดขนของลูกค้าคนสุดท้าย คุณกระรอกจึงได้เรียนรู้วิธีการตัดขนอย่างละเอียด และเริ่มใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบทรงขนที่ไม่ซ้ำใคร เมื่อทั้งสองร่วมมือกัน ลูกค้าคนสุดท้ายก็ออกมาดูดีและมีความสุขมาก เมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลง คุณหมาตำรวจและคุณนกนักเดินทางประกาศว่า การตัดสินครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องของใครแพ้หรือชนะ เพราะสิ่งที่เราเห็นคือความร่วมมือและความคิดสร้างสรรค์จากทั้งสองฝ่าย ชาวบ้านต่างปรบมือให้กับคุณแมวและคุณกระรอกที่สามารถทำให้การแข่งขันนี้กลายเป็นบทเรียนแห่งมิตรภาพและความร่วมมือ คุณกระรอกขอบคุณคุณแมวสำหรับการช่วยเหลือและกล่าวว่า ฉันได้เรียนรู้ว่าการทำสิ่งใดให้ดีไม่ใช่แค่เรื่องของความสามารถเท่านั้น แต่เป็นทั้งเรื่องของการตั้งใจและการทำด้วยหัวใจ คุณแมวหัวเราะและตอบว่า ถูกต้องแล้ว เราทำงานด้วยหัวใจและความรักในสิ่งที่ทำ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราทำได้ดี และแล้วเรื่องราวของการแข่งขันตัดขนก็จบลงด้วยความสุขและมิตรภาพ ชาวบ้านต่างชื่นชมทั้งคุณแมวและคุณกระรอกที่ได้แสดงให้เห็นว่า การทำงานร่วมกันทำให้เกิดสิ่งที่ยอดเยี่ยม เพื่อไม่ให้พลาดตอนต่อไป อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ